สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกี้ที่ช่อง XS Channel อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงรถนั่งกันสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากมี เอฟ ซี ค่ะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ค่ะเพื่อนน้ำมันแพงมากๆเลยนะคะ มีแต่ขึ้นไม่มีลงเลยนะคะ เล่นเอาหลายคนแย่อยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยมองหาสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เอาไว้ใช้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการเดินทางเพื่อ save ค่าใช้จ่ายค่ะเพื่อนๆและส่วนใหญ่ที่สอบถามเข้ามานะคะ ก็สอบถามเป็นรถนั่งค่ะ เพราะว่าอยากจะให้คนในครอบครัวใช้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะคนที่บ้านค่ะ อาจจะไม่สะดวกใช้แบบยืนแบบกี้นะคะ ก็เลยสอบถามเป็นรถนั่งเข้ามาค่ะ ก็เลยให้กี้นะคะ แนะนำค่ะเพื่อนๆว่านอกเหนือจากที่กี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คืออย่างเช่นเจ้าแมทพันคันนี้นะคะ แล้วก็ยังมี fiido นะคะ แล้วก็รวมไปถึง titan บี เซเว่น ด้วยค่ะนอกจากที่กี้รีวิวไปแล้วนะคะ มีรุ่นไหนอีกบ้างแนะนำเขาหน่อยนะคะ วันนี้ค่ะกี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปร้านร้านหนึ่งที่กี้รู้จักค่ะ เนื่องจากเขาจำหน่ายรถนั่งอยู่หลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ และตอนนี้นะคะกี้ก็อยู่ที่ร้าน Let's X ค่ะ ไปค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปตามหาคำตอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องบอส เพื่อนๆคะด้านข้างกี้นี้นะคะ ก็เป็นน้องบอสนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักน้องเขาไปแล้วนะคะ น้องบอสจากร้าน Let's X ค่ะ วันนี้ค่ะน้องบอสพี่กี้นะคะ จะมารบกวนขอคำแนะนำจากน้องบอสหน่อยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ค่ะมี เอฟ ซี นะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบนั่งค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาขอคำแนะนำจากน้องบอสหน่อยค่ะ
อ่าได้เลยครับพี่กี้ก็ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับหลายๆคนก็จะมองพลังงานทางเลือกก็คือพลังงานไฟฟ้าก็คือจะเป็นรถสกูตเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ก็เรามาดูกันว่า ในส่วนของการเลือกซื้อเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีโจทย์การใช้งานไม่เหมือนกันบางคนแค่ขี่เล่นในหมู่บ้านในตอกซอกซอยไปซื้อกับข้าวจ่ายตลาดไปเซเว่นหน้าปากซอยหรือบางคนขี่ไปทำงาน
ค่ะ อืม อืม อืมแบบพี่กี้เลยพี่กี้ใช้พี่กี้ใช้ขับไปทำงานทุกวันคือสิบกิโล
อ่า อ่า อืมครับผมก็จะมีหลายแบบนะครับให้เลือกอ่าบางคนออกถนนใหญ่ไปทำงานอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรือใช้งานจริงจังทุกวันแทนรถน้ำมัน
อือฮึ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแบบไหนบ้าง
ค่ะ ไปค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับผมเรามาเริ่มกันในรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นยอดนิยมของใครหลายๆคนนะครับ
ค่ะ
ในรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้น เพราะราคาไม่สูงทุกคนจะจับต้องได้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะใช้งานทั่วไป ไปจ่ายตลาด ขี่ไปเซเว่นหน้าปากซอย มีตะกร้า แล้วก็สามารถพับคอยกใส่ท้ายรถได้
ค่ะ
ครับ
น้องบอสคะพี่เห็นว่ามันคันเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่ขี่ได้ไหมคะ
ผู้ใหญ่ขี่ได้ครับ เพราะรุ่นนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับ
โอ้ก็ถือว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะคะ
ขยับขึ้นมาจากรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่สองละสำหรับคนที่ใช้งานจริงจังขึ้นมานิดนึง
จ้ะ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ สามารถนั่งได้สองคนนะครับ เพราะว่ามีเบาะหลัง
อือหือ
แล้วก็จะมีขาปั่นในกรณีที่แบตหมด
อืม
อืม
ก็เหมือนกับเป็นรุ่นที่มี option เสริมเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วคันนี้ค่ะน้องบอสกับคันนี้แตกต่างกันยังไงคะ
อ่าแตกต่างครับ ตัวนี้จะเรียกว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นจักรยานไฟฟ้า สองอย่างเนี่ยแตกต่างกันเรื่องของการพกพา เพราะว่าตัวจักรยานไฟฟ้าเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่ครึ่งหนึ่งเลยครับ เพราะว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยน้ำหนักแค่
อืม
ยี่สิบ โล ส่วนตัวจักรยานไฟฟ้าเนี่ยหนักถึง
ค่ะ
ห้าสิบ โลครับ ไม่เหมาะสำหรับสายพกพาขยับมาอีกรุ่นนะครับ
อืม
จาก สอง รุ่นเมื่อกี้ก็อัปเกรดขึ้นมานะครับ มาดูกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็จะ body ใหญ่ขึ้นนะครับมีสมรรถนะที่ดีขึ้น
ค่ะ
ทนน้ำทนฝนได้ดีกว่าสอง รุ่นเริ่มต้นที่ผ่านมานะครับ
อืม พี่เห็นว่ามันเหมือนมันมีรูปทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะคะน้องบอสคันนี้
อ่าใช่ครับ ตัวนี้มีรูปทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าก็ยังจัดอยู่ในโหมดที่วิ่งในถนนตอกซอกซอยนะครับ เพราะยังไม่สามารถจดทะเบียนได้ ส่วนคนที่ต้องการใช้งานจริงจังเนี่ย ในถนนใหญ่ต้องมีทะเบียน เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ ครับผมก็ขยับมาดูกันอีกรุ่นนะครับ ก็จะเป็นของมอเตอร์ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าละ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะสำหรับคนที่ใช้งานจริงจัง
ค่ะ
ออกถนนใหญ่ ขับไปทำงาน ต้องการความเร็วที่มากขึ้น แล้วก็สมรรถนะที่ดีขึ้นในการทนทนน้ำทนฝน หรือขี่ลุยอุปสรรคต่างๆนะครับ
ค่ะ
มันก็จะต้องเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อืม
และก็ยังสามารถจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับ ขี่แล้วตำรวจไม่จับนะครับ
อืม ค่ะน้องบอส แล้วสเปคเริ่มต้นของรถรุ่นนี้มียังไงบ้างคะ
ครับสเปคเริ่มต้นของพวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ทำความเร็วได้สูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการชาร์จหนึ่งครั้งก็สามารถทำระยะทางได้ถึง
ค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ
ที่น้องบอสแนะนำว่ามันสามารถอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการเดินทางเพื่อ save ค่าใช้จ่ายค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ต่อหนึ่งชาร์จนะคะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับถูกมากๆเลยครับ อัตราการสิ้นเปลืองต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า บาทเองครับ
อืม ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะคะสำหรับทางเลือกที่น้องบอสเขาแนะนำเรามานะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้เราลงลึกนะคะ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะคะ ก็คอมเมนต์นะคะ สอบถามกันเข้ามาค่ะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวกี้จะรีวิวลงลึกนะคะสำหรับรุ่นนี้อีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณน้องบอสมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดในแต่ละรุ่นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ จริงๆแล้วค่ะเพื่อนๆสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ก็ยังมีอีกหลายรุ่น อีกหลายแบรนด์อีกหลายตัวแทนจำหน่ายนะคะ เอาไว้ถ้ากี้มีโอกาสนะคะ เดี๋ยวกี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันค่ะ วันนี้นะคะคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปที่กี้ทำในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ไฟฟ้าเอาไว้ใช้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ